อาการขับรถไปแล้วมีการพวงมาลัยสั่นตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะรอบเบาหรือรอบสูงนะครับ ตั้งแต่ออกตัวรู้สึกพวงมาลัยสั่นเลยอาจจะมาจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ผม นี่นะครับคันนี้ลูกค้าเข้ามาเราเช็คช่วงล่างเช็คอะไรหมดแล้วปกติดีนะครับ สิ่งที่เจอก็คือยางบวมนะครับ ผมนี่นะครับ ไม่ทราบว่าจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะลองหมุนให้ดูนะครับ ผม นี่นะครับ ยางปูดเหมือนคนหัวโนเลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่ ลักษณะตรงนี้มันจะบวมเห็นไหมครับ อันนี้ก็หนึ่งก็คือมาจากอายุการใช้งานของตัวยางด้วยนะครับ ตัวยางเองด้วยนะครับ ผมว่าเป็นยางเกรดไหนนะครับแล้วอีกหนึ่งส่วนสำคัญก็คือว่าการ set up การตั้งศูนย์นะครับ ถ้าผูเราห่างเหินกับการตั้งศูนย์หรือการสลับล้อนานๆก็อาจจะทำให้เกิดเหตุแบบนี้นะครับ ลองเช็คดูนะครับ ถ้าสมมติว่าใครเจออาการแบบพวงมาลัยสั่นๆๆนะครับ ช่วงล่างไม่ดังก็อาจจะเป็นตัวยางตัวนี้นะครับ ถ้าอยู่บ้านก็ลองขึ้นแม่แรงแล้วลองหมุนดูก็ได้นะครับ ถ้ามาดูตรงนี้เนี่ยถ้ามาดูใกล้ตรงนี้เป็นก้อนอย่างนี้เลย นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ปูดออกมาเลยนะครับเห็นไหมครับว่าตรงนี้แทนที่จะเรียบตรงมาตรงนี้ปูดออกมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวยางสังเกตดูเนื้อยางนะครับ มาดูเนื้อยางใกล้ๆตรงนี้นะครับแตกเป็นริ้วๆแบบนี้เลยนะฮะอย่างนี้อันตรายมากๆนะครับ ถ้าขับฝืนใช้เดินทางไกลก็อันตรายถึงขั้นยางระเบิดได้เหมือนกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครเจออาการพวงมาลัยสั่นๆรีบเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านหรือถ้าอยู่ไกลจากศูนย์บริการใกล้บ้าน ก็อาจจะขึ้นเช็คยกล้อดู หรือไม่ก็ลองดูสภาพยางตรงนี้ก่อนได้ครับก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุระหว่างเดินทางไกลครับ